สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการโม้ให้ฟังของเรากลับมาแล้วครับประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมีนาคมนะครับต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ครับข่าวแน่นเอียดเลยทีเดียวนะครับก่อนจะไปรับชมกันนะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand กันไว้ด้วยนะครับตามนี้เลยครับและต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ครับเรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะช่วงท้ายรายการของเราเนี่ยจะมีของมาแจกด้วยบอกเลยว่า rare item สุดๆมาที่ข่าวแรกกันก่อนเลยอยู่กับเกม valorant นะครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่า Fullsense Fly High คว้าแชมป์ Africa TV Valorant Challenger Thailand Split 1ครับในรอบ Playoff ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน Africa TV Valorant Challenger Thailand Split 1 ที่กินเวลานานกว่า 1 เดือนกว่าๆเนี่ยนะครับโดยทีมที่ฟอร์มโหดและคว้าแชมป์มาครองได้นั้นนะครับก็คือ Fullsense ครับที่สามารถเอาชนะ Made in Thailand ไปได้นะครับในรอบชิงชนะเลิศถึง 3-0 แผนที่ครับและที่สำคัญที่สุดนะครับทีม Fullsense ครับทำสถิติไร้พ่ายตลอดการแข่งขันในครั้งนี้เลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นรอบ group stage ครับพวกเขาก็ไม่พ่ายแพ้ใครนะครับแต่อาจจะมีเสียแผนที่บ้างนะครับและในรอบเพลย์ออฟหรือออฟไลน์ที่เพิ่งจบไปในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาก็ไม่พ่ายแพ้ใครเลยครับต้องบอกว่าเป็นราชาวาโลไร้พ่ายจริงๆสำหรับแชมป์ในรายการนี้นะครับสำหรับ Fullsense ครับแต่สำหรับใครนะครับที่พลาดรับชมไปนะครับเดี๋ยวผมจะย้อน recap กันแบบสั้นๆให้ทุกคนรับฟังกันนะครับเริ่มต้นกันที่แผนที่แรกกันก่อนเลยครับเป็นแผนที่ Split ครับที่ทาง MiTH เนี่ยเลือกมาครับแต่กลับเป็นทาง Fullsense ครับที่นิ่งกว่าเก๋ากว่าโดยเฉพาะอาจารย์เจมส์ซูชิบอยฮะที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมโดดเด่นมากๆกับ Cypher ของเขานะครับไม่รู้ที่บ้านทำกล้องวงจรปิดเปล่าหรือไม่ก็ทำตะข่ายดักลวดอะไรทุกอย่างนะฮะแมทแท็บไวของเขากับกล้องของเขาเนี่ยต้องบอกว่าทำให้มีปัญหากับ MiTH มากๆเลยนะครับจนพาทีมเนี่ยเอาชนะไปได้ 13-7 ครับแล้วออกนำไปก่อน 1-0 แผนที่แผนที่ที่2ครับเป็นแผนที่ที่ชื่อว่าโรตัสครับที่ทาง Fullsense เนี่ยเลือกมาเองครับและทั้ง2ทีมต่างเลือกตัวละครเหมือนกันทั้ง5ตัวด้วยเป็น mirror comp นะครับ mirror comp ก็คือเลือกเหมือนกันทุกตัวเลยซึ่งสุดท้ายนะครับเป็นทาง Fullsense นะครับที่ทำได้ดีกว่าด้วยความนิ่งและแผนที่เฉียบคมกว่าทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ 13-8 และออกนำไป 2-0 แผนที่และขึ้นแท่นการเป็นแชมเปี้ยนครับมาต่อในแผนที่ที่3นะครับซึ่งแผนที่นี้สำคัญมากๆครับต้องบอกว่าถ้าเกิด Fullsense ชนะก็จะเป็นแชมป์ทันทีแต่ถ้า MiTH กลับมาชนะได้บ้างก็จะต้องต่อไปในแผนที่ที่4นั่นเองนะครับแผนที่นี้ครับเป็นแผนที่ที่ชื่อว่า Icebox ครับที่ทาง MiTH เลือกมาครับด้วยความมั่นใจครับพวกเขานะครับเคยเอาชนะทีม Fullsense มาได้ด้วยนะครับในรอบ group stage ในแผนที่นี้ครับโดยทั้งคู่เนี่ยสู้กันได้อย่างสูสีมากๆแต่สุดท้ายครับก็ยังคงเป็น Fullsense ครับที่เดินเกมได้ดีกว่าจนเอาชนะไปได้ 13-10 และปิด job คว้าแชมป์ไปครองได้แบบไร้พ่ายด้วยสกอร์ 3-0 แผนที่ครับจบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับการ recap รอบ grand final ของรายการ Africa TV Valorant Challenger Thailand Split 1 ครับที่เต็มไปด้วยความสนุกความดุเดือดโดยเฉพาะเสียงเชียร์ในงานแบรนด์เนี่ยต้องบอกเลยว่าขนลุกครับท่านผู้ชมเชียร์กันได้แบบจัดเต็มมากๆมันสุดๆหลังจากนี้แหละครับในรายการ Split 2 ครับทีม Fullsense ยังคงจะฟอร์มแรงแบบนี้และรักษามาตรฐานแบบนี้และเป็นแชมป์ได้อยู่ไหมและจะมีทีมไหนขึ้นมาแย่งแชมป์บ้างคงต้องรอติดตามกันเลยครับแต่ก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าตอนนี้ Fullsense ครับเป็นทีมอันดับหนึ่งของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใน Split 1นี้นะครับและยังมีอีกหนึ่งบทความที่น่าสนใจครับ ชายที่ชื่อว่า PTC ครับเขาเป็นบุรุษไร้พ่ายตั้งแต่ split 1เมื่อปีที่แล้ว และบุรุษไร้พ่ายใน split 1อีกครั้งหนึ่งในปีนี้ด้วยครับ See you split 2 ครับข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับยังอยู่กับ Valorant นะครับเขาบอกว่าเกรียนจนเป็นเรื่องฮะสำหรับเซลซิสครับโดนแฟนบราซิลขู่เอาชีวิตครับ ดูเหมือนยอดนักขายนะครับของเราจะต้องระวังตัวให้มากขึ้นแล้วแหละครับท่านผู้ชมครับหลังเซลซิสนะครับผู้เล่นจากทีมเซนติเนลนะครับได้เผยผ่าน stream ครับหลังจากจบนัดชิงคิกออฟว่าเขาได้เปิดข้อความใน Instagram และพบว่ามีกลุ่มคนชาวบราซิลจำนวนมาก inbox เข้ามาส่งข้อความขู่เอาชีวิตตัวเขาและครอบครัวครับโดยสาเหตุที่โดนขู่เอาชีวิตนั้นนะครับเพราะว่าระหว่างนัดชิง VCT 2024 อเมริกาคิกออฟเนี่ยทางเซลซิสได้พูดจาท้าทายและยั่วยุใส่ทีมราวครับยอดทีมจากบราซิลจนทำให้แฟนๆเนี่ยชาวบราซิลเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากครับอีกทั้งเจ้าตัวเนี่ยไปแย่งตำแหน่งตัวจริงมาจากแพนคาด้าสตาร์บราซิเลียนด้วยแหละครับทำให้กระแสความเกลียดชังรุนแรงขึ้นอย่างมากนะครับจนล่าสุดเซลซิสเนี่ยได้โพสต์ผ่าน X หรือ Twitter เป็นภาษาโปรตุเกสนะครับซึ่งเป็นภาษาทางการของบราซิลนะครับเซลซิสโพสต์ไว้ว่า ตัวผมเองเนี่ยก็รู้ว่ามีคนเกลียดผมเยอะมากในประเทศบราซิลแต่ผมก็ได้รับข้อความดีๆเป็นร้อยเท่าเช่นกันและที่ผมได้มาแข่งขันก็เพื่อสร้างความทรงจำดีๆให้แก่ตัวผมเองและเพื่อนร่วมทีมและสังกัดและแฟนคลับพร้อมกับทิ้งท้าย ซื้อ skin ทีมเซนติเนลด้วยนะเซลซิสได้กล่าวไว้ <laughs> ออกแนวกวนประสาทซะด้วยแต่สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับถึงแกจะโดนใครเกลียดนะครับและโดนใครว่ามายังไงก็ตามครับแกก็ยังไม่หยุดขายของอีกนะสำหรับเซลซิสนี่นะครับตัวคอนเทนต์ของเซนติเนลจริงๆแหละครับข่าวต่อมากันบ้างท่านผู้ชมครับมาที่ pubg ดีกว่าครับสำหรับสรุป PUBG Thailand Series 2024 เฟส 1 สัปดาห์ที่ 2 ครับผ่านไปแล้วครับครึ่งทางครับสำหรับการแข่งขัน PUBG Thailand Series 2024 เฟสที่ 1 ในสัปดาห์ที่ 2 ที่เต็มไปด้วยความสนุกและความมันแบบเต็มพิกัดเช่นเคยและสถานการณ์ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยครับท่านผู้ชมฮะโดยในสัปดาห์นี้นะครับมีทีมฟอร์มร้อนแรงขึ้นมากันหลายทีมเลยทีเดียวครับจะเป็นทีมอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันนะครับทีมแรกครับท่านผู้ชมครับเป็นกระต่ายคลั่งอย่าง E Arena ที่โชว์ฟอร์มโหดครับม้วนเดียวจบฮะเดินหน้ายิงไม่สนลูกใครจนสามารถคว้าไก่ไปได้ถึง4ไก่ในสัปดาห์นี้ครับทำให้พวกเขานะครับจบอันดับ1ของสัปดาห์นี้ไปได้โดยมีคะแนนอยู่ที่190 แต้มครับส่วนทีมอันดับที่2นะครับเป็น Forest Natural Gaming ครับอาทิตย์นี้พวกเขาโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นไม่แพ้ทาง E Arena เลยทีเดียวครับถึงแม้จะไม่ได้กินไก่แม้แต่ตัวเดียวครับแต่ก็ชดเชยด้วยคะแนน kill ที่สูงมากๆรวมกันเนี่ย kill ไปกว่า80 kill จนจบอันดับที่2ของตารางที่119 แต้มครับมาต่อที่ Armory Gaming กันบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่ได้แชมป์รายการ PUBG Asia Super Cup 2023 Winter มานะครับฟอร์มของพวกเขาก็ดูลงตัวขึ้นมากๆแล้วครับเก็บ kill เนี่ยไปถึง79 kill ครับในสัปดาห์นี้จบอันดับที่ 3 ของตารางอยู่ที่ 115 แต้มครับส่วนทีมอื่นๆอย่าง Magnetic Thailand นะครับ Daytrade Gaming วลีไทย eSport บุรีรัมย์ United eSport ก็ยังคงรักษามาตรฐานในการเล่นไว้ได้ดีครับทำให้พวกเขาติดมาเป็น top 8 กันเกือบทุกทีมเลยก็ว่าได้ครับแต่ทีมที่ดูเหมือนจะยังเร่งเครื่องไม่ขึ้นนะครับนั่นคือธีรทรไฟครับของทางน้องโรสเตดและพี่อุ้มธีรทรนั่นเองนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ยังดูไม่ลงตัวไม่คงที่ครับทำให้พวกเขาเนี่ยจบอันดับที่ 11 ในสัปดาห์ที่2นะครับ ซึ่งเป็นอันดับที่ไม่คุ้นตาเลยครับสำหรับแฟนคลับธีราทรไฟนะครับเพราะในลีกไทยเนี่ยพวกเขาคือทีมชั้นนำและมักจะเห็นพวกเขาเนี่ยลุ้นแชมป์อยู่เสมอนะครับและในอีกทางหนึ่งครับก็เป็นการบ่งบอกนะครับว่าการแข่งขันของประเทศไทยของเราณตอนนี้ครับดุเดือดขึ้นมากจริงๆแล้วครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการ recap สั้นๆในสัปดาห์ที่ 2 ที่สู้กันได้อย่างสนุกเร้าใจจริงๆครับโดยมีทั้งทีมที่รักษามาตรฐานได้ดีและทีมที่มีฟอร์มที่โดดเด่นขึ้นมาทีนี้ครับเรามาดูตารางคะแนน Sprint Point ใน 5 อันดับแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับอย่างที่บอกนะครับ Sprint Point หรือ Sprint Rule นะครับที่เขาคิดมาใน PTS 2024 เฟส 1 ครั้งนี้นะครับก็คือแข่งเป็นสัปดาห์ครับสัปดาห์ละ 3 วันวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันละ 6 รอบโดดจบสัปดาห์หนึ่ง3 วันเนี่ยใครจบอันดับ 1 อันดับ 2 หรือจบอันดับที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาจะมีคะแนนสะสมนะครับแล้วพอจบสัปดาห์เขาก็จะ reset คะแนนแล้วก็เริ่มเล่นกันใหม่ในสัปดาห์ที่ 2 พอจบในสัปดาห์ที่ 2 ก็จะมีคะแนนสะสมให้กับทีมที่จบอันดับต่างๆนะครับแล้วเขาก็จะเอาคะแนนมารวมกันท่านผู้ชมคะแนนสะสมเนี่ยใครติด 1 ใน 6 ก็จะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับอ่ะมาดูกันครับตอนนี้อันดับที่1นะครับเป็น E Arena ครับ2 สัปดาห์นะฮะคะแนนรวมอยู่ที่ 295 คะแนนฮะอันดับที่ 2 ครับ Magnetic Thailand ครับอยู่ที่ 280 คะแนนครับอันดับที่ 3 ครับ Forest Natural Gaming อยู่ที่ 200 คะแนนฮะอันดับที่ 4 ครับ Armory Gaming 160 คะแนนครับอันดับที่ 5 ครับ Q Confirm ครับ 125 คะแนนคงต้องมารอดูในสัปดาห์ที่ 3 แล้วครับว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ไปครองจะเป็น E Arena ที่คว้าแชมป์ไปครองแบบไม่พลิกโผหรือจะเป็น Magnetic Thailand หรือจะเป็นทีมอื่นๆที่โชว์ฟอร์มโหดปาดหน้าคว้าแชมป์ไปได้บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดในสัปดาห์สุดท้ายมีดราม่าแน่นอนสำหรับ PUBG Thailand Series 2024 เฟส 1 ครับมาที่ข่าวต่อไปกันบ้างไปที่ MOBA กันบ้างสำหรับ Dota 2 ครับเผยสถานที่จัด TI 2024 ครับประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสถานที่จัดการแข่งขัน The International 2024 หรือการแข่งขันชิงแชมป์โลกของเกม Dota 2 หรือเรียกกันสั้นๆว่า TI นั่นเองนะครับโดยรอบนี้ในปีนี้จะยกทัพกันไปจัดกันถึงที่สนามโคเปนเฮเกนโรยัลอารีนาเมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กครับที่จุคนได้มากกว่า 17,000 คนครับและงานนี้ยังเป็นการกลับมาจัดการแข่งขันในทวีปยุโรปในรอบ 13 ปีอีกด้วยโดยการแข่งขันนี้ครับจะถูกจัดขึ้นในเดือนกันยายนนี้คงต้องมารอดูกันแล้วครับว่า 16 ทีมสุดท้ายที่จะได้เข้าไปแข่งขันในรายการที่ใหญ่ที่สุดของโลก Dota 2 เนี่ยจะมีทีมไหนบ้างและทีมไหนจะคว้าแชมป์มารอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันถ้ามีอัปเดตอะไรโม้ให้ฟังจะตามติดใกล้ชิดมาอ่านให้ฟังกันแน่นอนนะครับและก็ลุ้นให้คนไทยของเราได้ไปแข่งขันรายการนี้ด้วยครับข่าวต่อมากันบ้างดีกว่ายังอยู่กับ MOBA แต่ข้ามแพลตฟอร์มไปที่มือถือกันบ้างสำหรับเกม ROV ครับสรุปการแข่งขัน ROV Pro League 2024 Summer รอบเก็บคะแนนสัปดาห์ที่ 6 ครับเดือดกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับการแข่งขัน ROV Pro League 2024 Summer ในรอบเก็บคะแนนที่ดำเนินมาถึงสัปดาห์ที่ 6 กันแล้วนะครับและในสัปดาห์นี้ครับผลการแข่งขันจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับเริ่มกันที่วันศุกร์ครับท่านผู้ชมครับเป็นทางกระต่ายข้าง E Arena พบกับจ่าฝูงอย่าง bacon ไทม์ครับ โดยเกมนี้ bacon ไทม์เนี่ยเริ่มเกมได้สวยออกนำไปก่อน 2 เกมแรก แต่ทาง e Arena ครับก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ตีคืนกลับมา 2 เกมรวดเสมอกัน 2-2 เกม จนต้องมาวัดกันที่เกมสุดท้ายเกมที่ 5 และเป็นทางจ่าฝูงครับอย่าง bacon ไทม์ก็ไม่พลาดครับเบียดเอาชนะไปได้ 3-2 เกม แบบสุดมัน ถัดมาครับในวันเสาร์กันบ้างคู่แรกเป็น Fullsense พบกับไฮด้า esports เกมนี้เป็นทางไฮด้า esports ที่เริ่มเกมได้สวยออกนำไปก่อน 1-0 เกม Fullsense ก็ไม่ยอมง่ายๆตามตีเสมอเป็น 1-1 เกม แต่สุดท้ายครับเป็นทางไฮด้า esports ที่เครื่องติดรวดเดียวเลย เอาชนะ 2 เกมรวดปิดเกมไปได้ 3-1 เกม และรั้งอยู่อันดับที่ 6 ของตารางต่อไปครับคู่ต่อมาครับเป็น PSG Esport พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esport นัดนี้บุรีรัมย์ได้นูนูครับ mid lane ระเบิดฟอร์มเก็บคนเดียว 3 MVP ช่วยทีมเอาชนะ 3-0 เกมคว้าแต้มที่ 3 มาได้นะครับพร้อมขยับแซง Fullsense ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 ของตารางครับมาต่อกันในคู่ที่ 3 ในวันเสาร์นะครับทารอน esports พบกับ bacon ไทม์ครับเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับในนัดนี้ครับเหยี่ยวแดงงัดฟอร์มเก่งครับไล่กด bacon ไทม์ลูกหมูนะครับไป 3 เกมรวด เก็บชัยชนะแบบขาดลอย 3-0 เกมทำให้ขยับแซงอีเรนาขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ของตารางครับ มาต่อในวันอาทิตย์ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับวันอาทิตย์ครับ King of Gamer Cup ครับพบกับ Fullsense หลังจากเข้าสู่ฤดูกาลครึ่งหลังมาเนี่ยนะครับ Fullsense เนี่ยฟอร์มทีมเนี่ยกลับมาได้อย่างดุเดือด เช่นในแมตช์นี้นะครับ Fullsense เนี่ยสกัดดาวรุ่งไปอีกทีมแล้วครับหลังปิดเกมมาชนะ KOG ไปได้ 3-1 เกมพร้อมแซงบุรีรัมย์กลับขึ้นมาเป็นอันดับ 7 อีกครั้งหนึ่งครับคู่ต่อมาท่านผู้ชมครับ E Arena พบกับ PSG Esport เกมนี้ E Arena ต้องการเรียกความมั่นใจกลับคืนมา พร้อมขยับแต้มเพื่อหนีทีมที่ตามหลังมานะครับแต่ว่าในแมตช์นี้นะครับโดน PSG Esport ที่ได้ซีนอนนะครับ support คนใหม่ลงสนามแบบเปิดสนามเลยนะครับและผลของการแข่งขันในคู่นี้นะครับเป็นทาง PSG Esport ครับสามารถชนะไปได้ 3-0 เกมครับทำให้ E Arena เนี่ยหล่นลงมาอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง และคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายครับ Talon Esport พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports ก่อนหน้านี้ครับปราสาทสายฟ้าทำท่าว่าจะหลุดโผจากการลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟไปแล้วนะครับในช่วงครึ่งฤดูกาลแรก แต่พวกเขาสามารถเร่งเครื่องทำผลงานเก็บชัยชนะมาได้ 3 แมตช์ในครึ่งฤดูกาลหลัง แต่ในแมตช์นี้ครับบุรีรัมย์นะครับก็ยังคงรักษาฟอร์มไว้ได้ครับสามารถเอาชนะทารอน esports ไปได้ 3-1 เกมทำให้ขยับแต้มเนี่ยแซงขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 ของตารางแล้วณเวลานี้ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขัน RoV Pro League 2024 Summer รอบแบ่งกลุ่มสัปดาห์ที่ 6 ที่ต้องบอกเลยครับว่าพลิกล็อกถล่มทลายกันหลายคู่เหมือนกัน และในสัปดาห์ที่ 7 นะครับของรอบเก็บคะแนน ทีมไหนจะฟอร์มแรงจะมีพลิกล็อกอีกไหม ทีมไหนจะโดดเด่น คงต้องรอติดตามรับชมกันต่อไปครับข่าว esports หมดไปแล้วท่านผู้ชมครับมาที่ข่าวการโยกย้ายตัวผู้เล่นกันบ้างดีกว่าอยู่กับเกม Valorant กันก่อนนะครับ Bleed Esport ผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ฮะแหมหมอใหญ่มาเลยถือมีดถือว่าสะเทือนวงการ Valorant Pacific ไม่น้อยเลยนะครับ หลังทีม Bleed Esports สังกัดดังจากประเทศสิงคโปร์ครับ ได้ตัดสินใจปรับขุมกำลังใหม่อีกครั้งครับ ก่อนแข่งขันลีก pacific ที่จะเปิดฉากเริ่มขึ้นในเร็วนี้นะครับ โดยพวกเขาได้ประกาศปล่อยผู้เล่นอย่าง Egoist นะครับออกจากทีม และส่ง Crazy Guy อดีต IGL ของทีมลงสู่ตัวสำรองครับจนเกิดข้อสงสัยว่า Bleed จะไปดึงใครเข้ามาทดแทนในตำแหน่งที่ขาดหายไป แต่ทางสังกัดดังก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับต้องสงสัยนานและรอนานครับ เพราะในวันถัดมาเลยครับ พวกเขาก็ได้ประกาศเสริมทัพ 2 ผู้เล่นในทันทีครับนำโดยเซสครับอดีตผู้เล่น DRX ชุดลุ่งเรืองครับ และเลดล่าครับอดีตผู้เล่นที่เคยอยู่กับทีม Bleed Esports มาตั้งแต่ยุคแรกเข้าร่วมทีม ซึ่งทั้งสองคนนี้ครับจะเข้ามาร่วมทีมกับผู้เล่นเก่าอย่างสแกรี่เยและเดยอนครับเพื่อเตรียมพร้อมลุยศึก VCT 2024 Pacific League ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับหลังจากปรับทัพครั้งใหม่พวกเขาจะมีผลงานดีขึ้นไหมรอติดตามรับชมได้เลยครับข่าวต่อมาดีกว่าท่านผู้ชมครับเซนติเนลปรับทัพใหม่ก่อนลุยมาสเตอร์มาดริดครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับทางทีมมหาชนอย่างเซนติเนลได้ตัดสินใจปรับทัพใหม่อีกครั้งครับโดยพวกเขาได้ตัดสินใจให้แพนคาด้าครับสามารถหาทีมใหม่ได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายโดยให้เหตุผลว่าเจ้าตัวเก่งเกินไปที่จะเป็นตัวสำรองและจะอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้การย้ายทีมเป็นไปอย่างราบรื่นและหลังจากนั้นไม่นานนะครับทีมมหาชนก็ได้ประกาศเปิดตัวเคอรี่นะครับที่ไม่ใช่นักบาสนะครับแหมแต่เป็นนักแข่งเกมนี่แหละครับเข้ามาร่วมทีมในฐานะตัวสำรองแทนที่ของแพนคาด้าครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าตำแหน่งตัวจริงจะมีการสับเปลี่ยนอีกไหมหลังจากนี้เพราะตัวของเซลซิสเองก็เข้ามาในฐานะตัวสำรองและแย่งตำแหน่งตัวจริงมาครองได้นะครับบอกเลยครับว่างานนี้ตัวจริงภายในทีมต้องมีหนาวๆร้อนๆกันบ้างแล้วนะครับแต่ไม่รู้นะครับการปล่อยแพนคาด้านะครับถ้าเป็นไปตามข่าวแบบนี้จริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าเซนติเนลเนี่ยต้อง respect เขาแล้วครับที่ปล่อยแพนคาด้าเนี่ยออกจากทีมนะครับถ้าตามสาเหตุนี้จริงๆนะเพราะว่าแพนคาด้าก็มีฝีมือยอดเยี่ยมนะครับไม่ควรเป็นตัวสำรองครับแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับที่ผมอ่านข่าวไปเซลซิสก็โดนจับจ้องในประเทศบราซิลหรืออาจจะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับมากันที่ ROV กันบ้างดีกว่านานๆจะมีข่าวย้ายตัวกันกลางฤดูกาลแบบนี้ฮะแต่มันไม่ใช่การย้ายฮะเป็นการดึงกลับ F1 ฮะหรือว่า First One ฮะหวนคืนสนามหลังจากรอประกาศอยู่นานนะครับในที่สุดบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport ROV ครับก็ได้เผยถึงอนาคตของ F1 หรือ First One นะครับอดีต coach ของทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับโดยทีมปราสาทสายฟ้าครับได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาได้ตัดสินใจส่ง F1 หวนคืนสู่ทีมอีกครั้งในฐานะตัวสำรองของทีมครับพร้อมกับให้เขาช่วยเหลืองานหลังบ้านและด้านอื่นของสโมสรไปพร้อมๆกันครับหลังจากนี้ครับตำนานผู้เล่นอย่าง F1 เนี่ยจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงบ้างหรือไม่และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport ROV ในครึ่งหลังของฤดูกาลนี้จะจบลงอันดับที่เท่าไหร่จะได้ไปแข่งขันในรอบออฟไลน์หรือเปล่าคงต้องรอติดตามกันนะครับส่วนน้องๆครับใครที่เกิดไม่ทัน First One เนี่ยนะครับต้องบอกว่าอดีตนะครับเขาเป็นดาวรุ่งเล่น Dota 2 มาก่อนในนาม Inteso และต้องบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีฝีมือมากๆนะครับข่าวสปอร์ตจบไปแล้วท่านผู้ชมครับข่าวการโยกย้ายตัวผู้เล่นก็จบไปแล้วสำหรับช่วงที่ 2 ของรายการโม้ให้ฟังมาที่ช่วงที่ 3 กันบ้างดีกว่าข่าวที่เป็นกระแสเรื่องวุ่นๆของนกนักเลง นกนักเลงจากกลุ่ม Facebook นะครับที่มีชื่อว่านี่ตัวอะไรครับเป็นกลุ่มที่มีผู้คนเนี่ยมาโพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆที่เราไม่เคยรู้จักและทำให้เขาได้เห็นสัตว์หน้าตาแปลกๆมากมายในโลกใบนี้นะครับรวมไปถึงความน่ารักขำขันของสัตว์แปลกๆอีกด้วยแหละครับเมื่อไม่นานมานี้ครับเจ้าของ Facebook นะครับหนิงนิชานะครับเจอนก2ตัวครับหน้าตาเอาเรื่องฮะทะเลาะกันโหวกเวกเสียงดังอยู่ตรงหน้าต่างครับพอเจ้าของ Facebook เนี่ยมาเจอก็ต้องขำกับหน้าของนกทั้ง2ตัวนะครับที่ดูหาเรื่องซะเหลือเกินครับแถมตัวซ้ายนะครับยังทำท่าทางเหมือนกำลังเท้าเอววีนไปอีกฮะท่านผู้ชมและเจ้าของโพสต์นะครับก็ได้คำตอบว่าเจ้านก2ตัวนี้คือนกปลอดหน้านวลนะฮะและเป็นนกขนาดเล็ก และเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอีกด้วยฮะแต่น้องเป็นสัตว์ที่ขี้วีนและหวงถิ่นเอามากๆเวลาเห็นเงาตัวเองในกระจกก็จะคิดว่าเป็นศัตรูแหมมันฉลาดหรือมันอะไรวะเนี่ยจึงชอบทะเลาะกับเงาตัวเองอยู่บ่อยๆฮะบางคนก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็นนกที่หน้าตากวนๆดูนักเลงแต่จริงๆแล้วน้องเป็นนกที่น่ารักนะครับและเสียงเพราะเอามากๆเลยแหละครับเรียกได้ว่าน่ารักเสียจริงๆนะแต่ขี้วีนไปหน่อยใครเคยเจอนกประหลอดหน้านวลนะฮะ วีนบ้างลองคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คอมเมนต์กันได้นะครับแม่ ตัวอะไรวะเนี่ยมองกระจกแล้วทะเลาะกับตัวเองผ่านไปแล้วนะครับสำหรับทุกช่วงในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์นี้ครับท่านผู้ชมครับก่อนจะจากกันไปเป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว recap การดู e-sport ในสัปดาห์นี้กันหน่อยครับว่ามีการแข่งขันอะไรกันบ้างเริ่มที่ valorant ครับเตรียมระเบิดความมันกับ VCT Master Madrid อดหลับอดนอนเตรียมตัวอดหลับอดนอนกันแล้วครับรับความมันนะครับสำหรับการแข่งขัน VCT 2024 Master Madrid ครับรายการระดับ Global รายการแรกของเกม valorant ในปี 2024 ที่ได้นำ2ทีมที่ดีที่สุดจากลีกใหญ่อย่าง Pacific EMEA หรือยุโรปอเมริกาและไชน่า นี่มันโซนจริงๆหรือเปล่านี่มันประเทศนี่มาประชันฝีมือกันในรูปแบบการแข่งขันแบบ Swiss Stage ครับตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 18 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับเพื่อหา 4 ทีมไปเล่นในรอบเพลย์ออฟที่จะแข่งขันในสัปดาห์ถัดไปรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนอย่าลืมติดตามเชียร์นะครับท่านผู้ชมครับแต่ก่อนจะเชียร์ นอนให้เยอะแบ่งงานให้ดีมาซะดึกเลยมากันอีกหนึ่งเกมดีกว่าสำหรับสัปดาห์นี้ยังมีแข่งและเป็นสัปดาห์ที่ตัดสินซะด้วยครับสำหรับ PUBG Thailand Series 2024 เฟสที่ 1 วีคที่ 3 ครับมาถึงโค้งสุดท้ายสำหรับการแข่งขัน PUBG ซีซั่นแรกของลีกไทยแล้วนะครับกับการแข่งขัน PUBG Thailand Series 2024 เฟสที่ 1 ที่ดำเนินมาถึงสัปดาห์ที่ 3 กันแล้วนะครับที่ต้องบอกเลยครับว่าสนุกสุดเดือดเพราะเราจะได้รู้กันแล้วว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ไปครองและทีมไหนจะผ่านเข้าไปเล่นในรายการ APAC Qualifier สำหรับ PGS กันบ้างนะครับห้ามพลาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับโดยจะเริ่มโดดแรกเนี่ยประมาณ 6 โมงเย็นในวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นั่นเองทีมไหนจะคว้าแชมป์จะเป็น eArena ที่ฟอร์มแรงและคว้าแชมป์ไปได้หรือจะมีทีมอื่นที่เข้ามาปาดหน้าเค้กปาดคว้าแชมป์มารอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ถึงนี้ครับและแน่นอนครับท่านผู้ชมครับรับชมได้ทุกช่องทางของ PUBG Official ทุกช่องทางเลยครับมาที่อีกหนึ่งเกมกันบ้างดีกว่าที่ยังแข่งขันกันอยู่นะครับสำหรับ ROV Pro League นั่นเองครับมันกันต่อในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับการแข่งขัน ROV Pro League 2024 Summer รอบเก็บคะแนนในครึ่งหลังของฤดูกาลที่กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดจะมีทีมไหนบ้างไปดูกันเลยครับเริ่มที่วันศุกร์นะครับเริ่มเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับมีแข่งขันแค่ 1 คู่เท่านั้นนะครับเป็นทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports พบกับ Fullsense ศึกระหว่างท้ายตารางครับมาดูกันแล้วครับว่าใครชนะในแมตช์นี้จะทำให้พวกเขาเนี่ยคลายความกดดันและขยับตารางขึ้นมาแน่ๆเลยครับถัดมาในวันเสาร์ท่านผู้ชมครับแข่ง 3 คู่ด้วยกันเริ่มแข่งขันตั้งแต่เที่ยงตรงเป็นต้นไปคู่แรกไฮด้า esports พบกับ eArena คู่ที่ 2 PSG Esport พบกับ Bacon Time คู่ที่ 3 King of Gamer Club พบกับ Talon Esport ส่วนในวันอาทิตย์แข่ง 3 คู่เช่นกันเริ่มเที่ยงตรงเหมือนกันนะครับ คู่แรก Hydra Esport พบกับ PSG Esport คู่ที่ 2 E Arena พบกับ Talon Esport และคู่ที่ 3 บุรีรัมย์ United Esport พบกับ King of Gamer Club นั่นเองนะครับสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์นี้ครับจะมีอันดับเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง อย่าลืมรับชมกันนะครับท่านผู้ชมแข่งกันทุกวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ติดตามกันยาวๆกันไปนะครับแล้วมาลุ้นกันว่าทีมไหนจะได้ไปแข่งขันในรอบออฟไลน์กันบ้างฝากเชียร์ทุกๆทีมด้วยนะครับสามารถรับชมได้ที่ Facebook และ YouTube ของ Garena ROV Thailand ครับฮันแน่นี่คือข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังครับท่านผู้ชมครับแต่ก่อนจากกันไปอย่างที่ผมบอกช่วงต้นรายการนะครับตอนที่ผมเปิดรายการว่าผมมีของเซอร์ไพรส์มาแจกด้วยต้องขอขอบคุณนะครับสโมสร Fullsense นะครับเพราะผมเนี่ยได้นี่มาแจกครับ เสื้อ eSport หรือเจอร์ซี่ของ Fullsense ที่มีลายเซ็นนักกีฬารวมไปถึง coach และผู้ช่วย coach ครบทุกคนครับท่านผู้ชม นี่ต้องบอกว่าเป็นเสื้อที่เขาใส่แข่ง แล้วก็ต้องบอกว่าในเวอร์ชั่นที่เป็นแชมป์ในรายการ split 1ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองเลยครับ ส่วนกติกาจะเป็นแบบไหนนะครับ ดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีล่วงหน้าด้วยนะครับแหม่อยากเก็บไว้เองจริง ๆ เลย อ่ะท่านผู้ชมครับยังไงนะครับก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand กันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรายการของเรานะครับเหมือนเดิมเลยครับถ้าเกิดทีมงานของเรานะครับผิดพลาดประการใดอ่านชื่อใครผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเช่นเดียวกันครับใครที่อยากจะให้เราไปอ่านข่าวเกมอะไร อยากให้ทีมงานของเราไปติดตามขอบสนามที่ไหนนะครับก็บอกมาได้เลยนะครับส่วนตัวผมเองนะครับขอเป็นตัวแทนนะครับทีมงาน FPSThailand นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม VCT Thailand Split 1นะครับตั้งแต่ในรอบออนไลน์ครับและที่สำคัญที่สุดนะครับขอบคุณจริงๆครับในรอบออฟไลน์ที่สมัครกันมากว่า 2,800 คนครับแล้วก็เข้ามารับชมในฮอลล์เนี่ยในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเต็มทุกที่นั่ง พวกเราพยายามจะพัฒนางานต่อไปใน split ที่ 2 นะครับ ฝากติดตามนะครับ และขออภัยในทุกภาคส่วนที่ดูแลได้ไม่ครบถ้วนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์ที่ 3 ในเดือนมีนาคมในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ตัวผมวูขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ